สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการชัดๆทีมเดียวครับให้ทีมเดียวในแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ครับก็มี1คู่มาฝากเช่นเคยครับเป็นคู่จากบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นคู่ระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับฮอฟเฟนไฮม์นะครับก็เกมนี้ดอร์ทมุนด์ได้เล่นในบ้านนะครับ ซิกแนลอีดูนาพาร์ค เหนือกว่า 1.25 สเต็ปนะครับผมก็ เลือกทางฮอฟเฟนไฮม์นะครับ สำหรับผมนะเลือกฮอฟเฟนไฮม์ดีกว่า เพราะว่าได้3มุม ชนะก็ได้เสมอก็ได้แพ้1ดอกอยู่ไม่เป็นไรเลย 2-1 0-1 1-2 2-3 3-4อะไรอย่างเงี้ยเฉือนๆเนี่ยไม่เป็นไรเลยแต่ถ้าโดนเยอะกว่านั้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะไปที่ฮอฟเฟนไฮม์เพราะว่าผลการแข่งขันของคู่เนี่ยที่เจอกันนะมันไม่ค่อยเสถียร นะครับผมมีผลพลิกไปพลิกมาตลอดเดี๋ยวดอร์ทมุนด์ชนะขาดบ้าง ดอร์ทมุนด์เฉือนบ้าง จบที่เสมอบ้างแพ้คาบ้านให้ฮอฟเฟนไฮม์ <laughs> คือถ้าผลออกมาไม่นิ่งขนาดนี้มันแปรปรวนได้ตลอดอย่างนี้ก็เลือกฮอฟเฟนไฮม์ดีกว่าสำหรับผมนะคนหนึ่งคิดไงผมไม่ทราบนะครับ ลองลุ้นเอาแล้วกันนะครับค่ำคืนวันนี้สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับผมได้ใหม่ในเสาร์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ